ในพระองค์ คือความรักมั่นคง ทรงพลีพระชน ไถ่บาปชาวเราทุกคน จะมีความรักใด ยิ่งใหญ่ กว่าการพลีชีพของตน ให้แก่มิตรสหาย ยอมได้แม้ชีวิต ในพระองค์ ทรงความรักยิ่งใหญ่ ในยามท้อใจ และแบกภาระมากมาย จงรีบเข้ามาหา พระเยซู ผู้ทรงหล่อเลี้ยงดวงใจ ด้วยวาจาอ่อนหวาน อันทรงชีวิต ขอพระองค์ทรงนำทาง โปรดอย่าห่างร้างความสัมพันธ์ หากพระองค์ทรงนำชีวิต ข้านี้คงสุข นิรันดร์ มีแต่เพียงพระองค์เท่านั้น จะไม่หวั่นแม้อันตราย เมื่อจิตใจข้านั้นพำนัก และรักมันใน พระองค์ เมื่อจิตใจข้านั้นพำนัก และรักมันใน พระองค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ A Cup of Story นะครับ ก็รายการ A Cup of Story นะครับ เป็นรายการใหม่นะครับที่บ้านเณรใหญ่ของเราเนี่ยได้จัดทำขึ้นมานะครับ โดยชมรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ร่วมกันกับคณะอนุกรรมการดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นรายการที่เราจะพูดถึงเนื้อหาต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรีศักดิ์สิทธิ์ กิจกรรมต่างๆในบ้านเณรนะครับ แล้วก็ กิจการต่างๆของคณะอนุกรรมการดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งพี่น้องก็จะเห็นนะครับว่ามีแขกรับเชิญวันนี้นะครับ ทางนี้
เนาะ
บราเดอร์โยนะครับ ก็มาอยู่กับพวกเรานะครับบราเดอร์ ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับบดโยครับ วีรพัฒน์คูหาจิตครับ จากสังฆมณฑลนครสวรรค์เฮ
ครับ อ่านะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ลืมแนะนำตัวไปด้วย
อ๋อ
อ่า
สรุปแนะนำตัวแขกรับเชิญก่อน
<laughs> ตัวแขกรับเชิญ
อ่ะ แนะนำตัวพิธีกรนะครับ พิธีกรชื่อว่า
ชื่อว่าบราเดอร์ทาวินกิจทวีนะครับ สังฆมณฑล เชียงใหม
เฮ่้
นะครับ ก็เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นพิธีกรนะครับ อันเดียวกันนี่หว่า
อันเดียวกัน
เอออันเดียวกัน
จริงๆวันนี้คุณเชิญผมมาเป็น แขกรับเชิญใช่ไหม
แขกรับเชิญด้วย
อืมแต่ว่า
ใช่
เนื่องจาก อี พี นี้เป็น อี พี แรก
เป็น อี พี ศูนย์
อี พี ศูนย์ ฉะนั้นคนดูเขายังไม่รู้กันว่า
อ่า
เอ๊ะ รายการนี้คืออะไรชื่อทำไมถึงชื่อว่า
ใช่
A Cup of Story
อ่า ครับ
เอางี้
อืม
นอกจากวันนี้คุณจะเชิญผมมาเป็นแขกรับเชิญแล้ว
อ่า
ผมขอเชิญตัวเองเป็นพิธีกรให้ด้วย
ได้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ครับวันนี้นะครับ เรา ทำไมใช้คุ้มอย่างเลย
เออเออก็เอาให้คุ้มเพราะว่าเป็นทั้งประธานบ้านด้วย แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของคณะอนุกรรมการดนตรีศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเบาหวานนะครับแล้วก็
อ่าครับ อ่าน้ำหนัก
ความดันสูง
น้ำหนักเกินด้วย
น้ำหนักก็เกิน
ใช่
สภาพ
อ่า นะครับ
อ่ะอันนี้เข้าเรื่องดีกว่าเข้าเรื่อง
อ่าเข้าเรื่องเนี่ย
ครับเอ่อบราเดอร์วินครับผมผมขอถามนิดนึงครับว่าทำไมรายการนี้ต้องชื่อว่ารายการ
ครับ อืม
A Cup of Story ด้วยครับ
อ่า คำว่า A Cup of Story เนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ
แก้ว
หนึ่งแก้วใช่ไหม A cup ก็คือเป็นแก้ว
A Cup แปลว่า แก้วหนึ่งใบ
แก้วหนึ่งใบ
ของเรื่องราว A Cup of Story
เรื่องราวต่างๆ นั่นก็หมายความว่ารายการเนี่ยนะครับ เราจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆ มาเพียงแค่หนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจนะครับ
อ่า
มาพูดในรายการนี้ อี พี หนึ่งก็หนึ่งแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับ เหมือนกับเวลาที่เรากิน กาแฟนะครับ หนึ่งแก้วนะครับ ก็พอเพียงพอแล้วสำหรับหนึ่งวัน นั่นก็หมายความว่ารายการนี้ก็หนึ่งเรื่องก็เพียงพอสำหรับหนึ่ง อี พี อ่าเข้าใจไหม
ถือว่าเป็น ความหมายที่ดีมากนะครับขออีกรอบได้ไหมฮะ
อ่าครับ อ่า เกรงว่าจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อโทษทีครับ เอ๊ะพูดถึงเรื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์วะ บราเดอร์วินปีนี้เนี่ยก็เป็นประธานคณะอนุกรรมการดนตรีศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเณรใหญ่แสงธรรมด้วยนะครับฉะนั้น
อ่า
กิจการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายไปว่าเป็นยังไงเราทำอะไรบ้างนี้เนาะ
ใช่
ทีนี้เนี่ยอยากจะทราบว่า
คณะดนตรีศักดิ์สิทธิ์เรามีอะไรพิเศษบ้างครับ
อ่าปีนี้นะครับเราก็ อ่าในโอกาส เราฉลอง ห้าสิบ ปีบ้านเณรใหญ่แสงธรรมเนาะจริงๆเนี่ยมันฉลองไปแล้วตั้งแต่วันที่อ่าตั้งแต่เดือน
สิบสองสิงหา
เดือนเออไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบสอง
อ่าถูกต้อง
แต่ว่าเราเพิ่งจะปิดปีฉลองไปเมื่อปีนี้
ปีนี้ สิบสองสิงหา
เมื่อสิบสอง สิงหาที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยในโอกาสฉลอง
ใช่ครับ
ห้าสิบ ปีเนี่ยทางคณะอนุกรรมการดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับเราก็ได้จัดทำ อ่าอัลบั้มนะครับรวบรวมบทเพลงศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีทั้งบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นใหม่อ่าบทเพลงที่เอามา cover ทำดนตรีใหม่
อืม
แล้วก็ได้รวบรวมผลงานต่างๆ ตั้งแต่อัลบั้มชุดที่หนึ่งจนถึงชุดที่สิบสี่นะครับ ชุดที่หนึ่ง
หืม
เริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนรู้ไหมบราเดอร์โย
ปีไหนฮะ
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อื
ประมาณสี่สิบแปด
ม
ปีสี่เกือบห้าสิบปีที่แล้ว
สมัยหนุ่มๆ
เอาพูดง่ายๆตั้งแต่ คุณพ่อเสนอดำเนินสะดวก เป็นบราเดอร์ อ่าแล้วก็แต่งเพลง แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ
จนมาถึงปัจจุบัน
จนมาถึงปัจจุบัน
อันนี้ชุด ชุดก่อนหน้านี้คือชุดที่เท่าไหร่นะ
ชุดที่สิบสี่
สิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้มาเป็นชุดพิเศษที่เราทำ
ครับผม อ่าใช่ นั้นก็เราก็ได้ทำอัลบั้มนะครับ แล้วก็เราก็ได้ประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
อ่าว่าถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะ สนับสนุนกิจการของบ้านเณรนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักเข้าไปที่เพจ Facebook แสงธรรมดนตรีศักดิ์สิทธิ์ได้นะ เพื่อจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ใช่
อ่า อัลบั้มละเท่าไหร่นะครับบราเดอร์วิน
อืมอ่าอัลบั้มละชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ ไหนๆก็บราเดอร์โยเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วนะครับ
อ่า ทีนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นแขกรับเชิญบ้างละ
เป็น อ่าใช่ก็สลับกันไปแล้วกันบางทีก็เป็นพิธีกรบางทีก็เป็นแขกรับเชิญ
ครับ อืม มาครับได้ครับ
อ่าโอเคบราเดอร์โยก็เป็นประธานบ้านของบ้านเณรใหญ่แสงธรรมนะครับ ก็คือเป็นหัวหน้าสามเณรนะครับ
ครับ
เป็นหัวหน้าผมอีกทีนึงอ่ะอ่านะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ เป็นเกียรติแบบเกียรติจริงๆอ่ะ
เป็นเกียรติจริงๆนะฮะ จริงๆก็เกียรติกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ไม่ใช่
อ่านะครับ ก็อยากจะรู้ว่าบ้านเณรเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีเณรกี่คน กิจกรรมของเราเนี่ยที่ผ่านมาหรือว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ สำหรับปีนี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่า เณรของเราเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน
อ๋อ
ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีเจ็ดรวมธรรมทูตด้วยนะครับ มี เก้าสิบ คน แล้วก็โดยมีคุณพ่อเปโตเจริญว่องประชานุกูล เป็น
อ่า นะครับ
คุณพ่ออธิการมเนรนะครับ คุณพ่อเขาก็มาจากสังฆมณฑลราชบุรีครับ แล้วก็ในช่วงเทอมสองนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเทอมที่รวดเร็วมาก เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในบ้าน รวมถึงวิทยาลัยด้วย อย่างเช่นงานที่จะเกิดขึ้นของวิทยาลัยก็จะเป็นงานดนตรีสร้างสรรค์ประพันธ์บทเพลงที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากเดือนนี้ไปก็จะเป็นช่วงของเดือนธันวาคม ซึ่งเราจะมีกิจกรรมคริสต์มาส แล้วก็จะออกไปส่งความสุข
อืม
แล้วก็ร้องเพลงต่างๆ มีกิจกรรมภายในบ้านภายในวิทยาลัย แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานภายนอกด้วยก็มีเหมือนกัน
อยากจะบอกว่าเวลาที่พวกเราเนี่ยอยู่ที่บ้านเณรเนี่ยเราก็ มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ คงไม่ได้เรียนอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้สวดภาวนาอย่างเดียวเท่านั้น จริงๆเรื่องเรียนเรื่องภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา เป็นชีวิตของเราอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
อ่าแต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้เราได้อ่ามีทักษะต่างๆมากขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ
อ่านะครับผม
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณบราเดอร์โยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ
อ่าครับ <chuckles>
สำหรับ อี พี ต่อๆไปเนี่ยก็จะมีแต่บราเดอร์วินคนเดียวนะครับ ที่เป็นพิธีกร แล้วก็จะมีแขกรับเชิญคนอื่นนะครับ
อ่า
มาแทนผมไม่ใช่ผมอีกแล้วนะฮะ
อ่าโอเค
ก็จะผมไม่มาแล้วนะฮะ จะเป็นคนอื่นแทนนะครับ นะครับ แต่ว่าก่อนจะจบเดี๋ยวให้บราเดอร์วินฝากหน่อยว่า เอ๊ะ เราจะพบกับรายการนี้ได้อีกทีตอนไหนยังไงนะฮะ
อืม อ่านะครับครับผมรายการ A Cup of Story นะครับเราจะพบกันทุกวันพุธเป็นพุธนะครับก็คือเป็นพุธสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่นะครับเวลาสองทุ่มนะครับผ่านทาง Facebook บ้านเณรใหญ่แสงธรรมนะครับผมก็จะเจอกับพวกเรามาริโยด้วย
บ้านเนน อ่ะครับอ่ะเจอก็เจอฮะ
<chuckles> เอามาอีก เพราะว่าใช้เพราะว่าใช้งานดีนะครับเอามาอีกแล้วก็ผมนะครับจะเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับผมครับผมสำหรับ
ครับ
อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการ A Cup of Story นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
บ๊ายบาย